ดูน้ำ ข้นนัวดู เนื้อปลาแห้งนะฮะดูข้าวคำโตๆ ถ่ายยัง เอาสวัสดีครับผม วันนี้เจอกับพี่โอนะฮะ ครัวเมืองเหนือ Channel เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง ไอโอ Family ตัวเองนะครับผมมาดู เมนูของพี่โอทำวันนี้นะครับนะฮะ ต้มปลาแห้งวันนี้เราจะแกง ภาษาเหนือเขาเรียกผักห้วนหมูเนาะเดี๋ยวไปดูเอาว่าเป็นผักอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์มาว่าเป็นผักยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวมาตำสูตรพริกแกงก่อนนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ หอมขาวหอมแดงกระเทียมนะครับ มันเหมือนกันไหมเนี่ยหอมขาวหอมแดงกระเทียม <laughs> เอาโขลกเข้าไปนะฮะ โขลกคือพริกแกงก่อนนะครับ เผ็ดก็ใส่เยอะนิดนึงนะครับวันนี้แกงเยอะนิดนึงก็ใส่เยอะนิดหน่อย เครื่องแกงไม่ใช่ยากนะฮะ โขลกง่ายๆทำง่ายๆกินอยู่ง่ายๆนะครับพอจะใส่เยอะ มันเค็มนะฮะ หลังจากสกัดปีก็โขลกให้ละเอียดไปอันเสร็จเรียบร้อยนะครับละเอียดแล้วนะจ๊ะ มาดู เอาแบบละเอียดแบบนี้เลยนะ ฮะไม่มีกากพริกเลยนะครับละเอียดมากอันนี้คือปลาแห้งที่พี่โอต้มทิ้งไว้นะฮะเดี๋ยวจะนำมาแกะเพื่อใส่แกงนะครับนะฮะจะนำไปแกะให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนำไปใส่แกงนะครับเครื่อง พริกแกงก็เรียบร้อยหมดละ เดี๋ยวไปเก็บผักกันต่อดีกว่าฮะเดี๋ยวพาไปเก็บผักกันต่อนะฮะ บานเต็มเลยฝนตก3 วันนะฮะได้กินนงกินน้ำ บานสวยงามเลยนะ ดู งามมากนะฮะ ถ้าไม่เรียกว่าดอกขจรก็ดอกอะไรสักอย่างนะฮะด้านบนเดี๋ยวขึ้นไปเก็บเอานะครับไปเก็บด้านล่างก่อน นะฮะ เยอะแยะเลย หยอดเลยดอก รสขมออกหวาน นานๆได้กินทีนะฮะ1 ปีออกดอกครั้งเดียวนะ ไม่ได้ออกบ่อยนะฮะ1 ปีออกดอกแค่ครั้งเดียว นะครับ ไม่ได้ออกบ่อยนะ หากินยากนะครับแกงใส่ปลาแห้งนี่อร่อยมากมาก เดี๋ยวพี่โอจะจัดเมนูเย็นนี้ให้นะครับ เยอะมากเลยดู ในด้านลงด้านในอ่ะดู น่าจะเก็บได้เยอะครับ ยอดเยิดเป็นบงเป็นใบแกงได้หมด นะครับแกงได้หมดเอาดูฮะ เก็บเสร็จเรียบร้อยขึ้นจากบนต้นมานะดู เยอะมาก ดู นี่อีกถังหนึ่งยังไม่หมดนะฮะด้านบนยังอีกหลายชุดอยู่ค่อยๆทยอยเก็บนะฮะค่อยๆทยอยเก็บเอาไปเก็บไปแกงไปกินไปแจกเพื่อนบ้านบ้าง ไปแกงกันดีกว่านะฮะตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับ เอาพริกกิโลโขกนะฮะใส่ลงไป นะครับ นี่ ใส่ลงไป อ้าวนี่คือปลาแห้งนะฮะ ใส่ลงไปเลยนะฮะต้มปลาแห้งไว้ก่อนนะครับต้มให้เปื่อยก่อนเดี๋ยวผักใส่ทีเดียวละ เรียบร้อยเลยเสร็จเลยนะครับปรุงรสเลยนะครับปลาก็สุกแล้วนะใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยนึงนะครับ ปรุงรสด้วยผงนัวเลยนะตามใจชอบนะครับ เกลือไม่ต้องไปใส่นะฮะเพราะว่าน้ำปลาร้ากับกะปิก็มีรสเค็มอยู่แล้วนะครับ ปรุงเสร็จเดี๋ยวเราเอาผักเข้าใส่แล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับ ง่ายดีนะฮะ เรียบร้อยปรุงรสเรียบร้อยเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวสักครู่อีกนิดนึงเดี๋ยวผักเข้าใส่แล้วก็เสร็จละ ขั้นตอนสุดท้ายอ้าวมาดูนี่ นี่ผักห้วนหมูนะฮะที่เราลวกไปแล้วนะครับลวกไปแล้วนะครับลวกแค่น้ำเดียวสะเด็ดน้ำแค่น้ำเดียวนะฮะใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่นี่คือแป๊บหนึ่งเขาออกเลยนะฮะนะครับ อย่าจะต้มไม่นานอย่าแกงไม่นานนะครับมันจะร่วนมันจะเปื่อยนะครับมันจะยุ่ย นะฮะ นี่คือพอละ รอสักครู่ฮะอีกครู่เดียวก็คือสุกแล้วนะครับมีแกงใส่ปลาแห้ง ต้องกะเวลาให้ดีนะครับนะฮะ ถ้านานเกินไปก็จะเละนะครับก็จะเปื่อยนะครับ นี่คือพอดีพอดีละ นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยนี่ ผักชะอมนะฮะตัดผักชะอมลงไป นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือรอกินอย่างเดียวนะครับ อ้าว โอ้สุดยอดครับ จะมีรสชาติขมๆหวานๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหดูน้ำ ข้นนัวดู เนื้อปลาแห้งนะฮะดู สีสันสวยงามมากแล้วก็รสชาติต้องชิมนะครับ จะออกรสขมๆหวานๆนะฮะลองหามาทำดูนะฮะแกงผักห้วนหมูนะครับสุดยอดนะครับ มันจะได้กลิ่นของชะอมด้วยเห็นเรียบร้อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมหลังจากทำเซตนะฮะแกงเซตเรียบร้อยแล้วนะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมาะขนาดโอ้โหฮอต ร้อนมากร้อนมากนะครับร้อนจริงๆมาซดคำแรกก่อนนะครับ เอ้ยโคตรนัวนะฮะ แซ่บมากๆเหมาะแตะๆนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ลักษณะของเขา จะออกขมๆ ปนหวานนะฮะ สุดยอดมาก ข้าวคำโตๆนะครับ สุดยอด ผักชะอมนะฮะ
ซอยผักเหือ
ข้าวคำโตๆน่าจะเพิ่งเหือเดียว
ซอยผักเหือดก่อน ไปที่หนีข้าวหลับ
มากขนาดสุดยอด
โอ้โอ้ไป โอ้ได้พักเสียงดาแบบเนาะโบมันบอกมันตั้งหัว จะลองไปปักเขาบอกเลยละ
อันอย่างน่ะ
ปักเสียงดา
เป็นอยู่อ่ะ
ลองปักพอที่ลองปักพอ
ที่ผมก็ลืมเอาแกงใส่ข้าวหมูไหลำเนาะ
น่า ในม้วนว่าล้างไก่อ่ะ
ถ้าคุณด้านะลืมเหรอ
เก็บแล้ว
ไง
เก็บมาหมดแล้ว
มะเฮ้ย หวานมากเนาะ
ผมคิดไปบ้านกินข้าวไต่ไง
โอ้จดเข้ากันแล้ว
ก็ยังจะเล่าอ่ะ ผมว่าเล่าไปผลละสองซึ่งแบบ
ตามสบาย ไอ้ คนนำห่อนี่คือแต่ ไอ้วุ้นมันแกงกว่าข้าวหมู
แกง
ยิ้มตักไปที่แกง
เกงเนี่ยไปเกง เจ็ดแค่ปากเสด็จ นี่คือวันมานั่งไปกินนะเจ้า อันนี้ผมได้เอาอาหารอ้อยมาใส่ไป
ผมสองโป้เอาปล่อยในหลุมว่า ประเทศน้อยอ่ะ ตัวน้อยอ่ะสวนมันยันนะ เฮ้ยโอ้ยห่อนคอ สุดยอด สุดยอดอาหารเหนือ แกงผักหวนหมู ใส่ปลาแห้ง ใส่เค็มหมูกี่ถุงน่ะยังไม่เหือน
ห่วงนี้นักน้อยก็ แค่จะสู่เขาจะใส่ ปีปีปีฮักฮักฮักทุบทุบทุบ
ห้าสามถุงนะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลย
ฝนหาตกกำเดียวหายแซ่บ
อืม ปีไหนกูรอท่าแล้วประมาณนั้น ผมไปโต๊ะแต่
ไอ้ชื่อเขาชอบมันไปออกเนี่ย
ไปออกจ้ะปื้อมันเหี้ยแต่ไปจ้ะ มันจะออกได้กับฟ้าห้องฟ้าคา
มาเดือนหน้าเนาะ
กลางเดือนเนี่ย มันจะลงฝนมันต้องลงยังกูปีละปีใหม่อ่ะ
เข้าก็ห้อน แกงก็ห้อน สุดยอด
เดือนไหนเนี่ยสำนักงาน
ยอดแต่ ต้องคำนวณเวลานะครับแกงผักหมูนะมันจะบะเละ ถ้าเละ
น้ำมัน
มันจะบะอร่อยนะครับมันจะบะล้ำ มันจะกรอบ รสชาติ
ไปมันยัง
ของผักมันจะออกมาเต็มที่นะครับ
ได้ปุ่มแหม่
สุดยอด เหงื่อแตกเลย
ก็อีกก่อน
ขนาดฝนตกนะเหงื่อแตกเต็มหลังเลยครับฮ้อน สุดยอดเลย กับหมู ส่วนปลา
บุ๊กเลยนะ
อ้าย ฮอดเกิน อ้าย แล้วพี่น้องท่านใดยังบ่เคยกินแกงนี่ลองเอาไปแกงผ่อนะครับเด้อ จะออกขมๆหวานๆนะ เหมาะขนาดครับ ว้าย สุดยอด สุดยอด ฮ้อน สองอย่างกันพอนะครับ นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะ โอกาสตำพริกแกงพริกหยังให้ดูละ วิธีขั้นตอนในการแกงการทำก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้าบ่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ โอ้ย ร้อน ร้อนมากมาก อากาศก็ร้อนนะฮะ แล้วฝนตกนี่อบอ้าวเลยฮะ สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่โอก็ฝากกดซับสไครบ์นะฮะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ลองก้างนิดนึง ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปต่อไปก็ติดตามกันใหม่ว่าพี่โอจะทำอะไรให้กินเนาะนะครับ สวัสดีครับ สุดยอด